สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำบ้านพัก แถวระยองนะครับ ที่นี่คือศศิบ้านพักริมทะเลระยองนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า บรรยากาศดีมากเลยครับร่มรื่นนะครับ อันนี้คือบ้านที่เราจะพักนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูข้างในนะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ พอเราเปิดประตูเข้ามาเราจะเห็นที่นอนเสริมนะครับ เราจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้นะครับ หนึ่งที่นะครับ แล้วมาปุ๊บก็จะเป็นชุดครัวนะครับ บาร์ครัวไว้ล้างถ้วยจาน แล้วก็ที่นั่งกินข้าวเช้านะครับ มีถ้วยจานให้นะครับ แล้วก็มีโซฟา แล้วก็ต่อด้วยเตียงนอนอีกสองเตียงนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ มีแอร์นะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำกันนะครับ เปิดประตูห้องน้ำเข้าไป ห้องน้ำก็เป็นสัดส่วนมากเลยนะครับ แยก พื้นเปียกกับพื้นแห้งออกจากกันได้อย่างดีนะครับ ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่ น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าดีมากนะครับ เจ้าของก็บริการเป็นกันเองนะครับ และที่สำคัญรีสอร์ทเราติดทะเลเลยครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ทะเลกว้างขวางมากเลยนะครับ เราแค่เดินข้ามถนนไปนี่ก็เป็นทะเลแล้วนะนะครับ แล้วบอกเลยว่า เต็นท์ที่นั่งที่นี่ฟรีด้วยนะครับ เต็นท์ไหนที่มีร่มสีส้มเราสามารถเข้าไปนั่งได้เลย เพราะว่าเป็นทางรีสอร์ทจัดไว้ให้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานคอยดูแลเรานะครับ เห็นไหมครับ เสื้อสีส้มๆนะครับ ผมมาถึงปุ๊บพี่ๆเขามาถามเลยครับว่าเราต้องการอะไรนะครับ สุดท้ายนะครับก็มี ชิงช้านะครับ เล่นสนุกมากเลยครับเพื่อน